สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเหมาะสมที่สุดครูอุ้มผู้พลิกชีวิตน้องเตยคุณย่าได้รับรางวัลอันทรงเกียรติ ครูอุ้มพัชรินทร์ครูอนุบาลผู้มีจิตใจดีและเป็นผู้พลิกชีวิตของน้องเตยเด็กหญิงนักเรียนชั้นอนุบาลสองวัยสี่ขวบกับคุณยายหลังจากที่ได้เผยคลิปเยี่ยมบ้านซึ่งหลานสาวต้องเลี้ยงดูคุณยายตาบอดเพียงลำพังและทำงานบ้านเองทุกอย่างจนมีผู้ใจบุญยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเป็นจำนวนมากล่าสุดครูอุ้มเผยข่าวดีได้รับรางวัลอันทรงเกียรติเป็นรางวัลของข้าราชการดีเด่นแห่งชาติรายยาวความในใจว่ารางวัลของข้าราชการดีเด่นแห่งชาติที่ยึดมั่นรับใช้ประชาชนมิใช่รับใช้เพียงเจ้านายหรือรับใช้เพียงใครบางคนความภาคภูมิใจของปูชนีบุคคลอันทรงคุณค่าของสังคมไทยภูมิใจ อย่างหาที่สุดมิได้แล้วในชาตินี้ขอบพระคุณตัวเองที่กล้าตัดสินใจทำในสิ่งที่ถูกต้องเพื่อช่วยเหลือชีวิตคนอย่างไม่รีรอขอบคุณความกล้าแน่วแน่แม้เกิดเหตุการณ์หลายๆอย่างที่สร้างความกดดันคุกคามแต่ยังแน่วแน่ที่จะทำต่อขอบคุณครอบครัวขอบคุณแฟนที่อยู่เคียงข้างให้กำลังใจรับรู้เหตุการณ์ทุกอย่างรับรู้ทุกคนที่เข้ามาคุกคามและกดดันโดยสั่งให้ลุยไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นขอบคุณพี่ๆทั่วประเทศทุกคนที่คอยให้กำลังใจมาตลอดตั้งแต่เกิดเหตุการณ์จนถึงวันนี้ขอบคุณท่านผอ.เขตณัฐนนท์วิชาประคนซึ่งเป็นเจ้านายคนแรกที่ได้โทรเข้ามาให้กำลังใจในสถานการณ์ที่กดดันและชื่นชมท่ามกลางการถูกตำหนิว่าสร้างปัญหาจากคนบางคน และสุดท้ายขอบคุณน้องๆที่พามาเรามากันเองแบบงงๆสู้ชีวิตกันมากสำหรับบ้านนอกเข้าเมืองอย่างเราและให้คำมั่นสัญญาด้วยหัวใจว่าข้าพเจ้าจะยึดมั่นในการทุ่มเทเสียสละยึดมั่นในสิ่งที่ถูกต้องทำเพื่อเด็กตลอดชีวิตของการเป็นคนซึ่งหลังจากข้อความดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปชาวเน็ตแห่แสดงความยินดีพร้อมบอกว่าเป็นรางวัลที่เหมาะสมกับความดีของครูอุ้มมากๆอีกด้วยขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ